อืม <laughs> จำไม่ได้เขา ไม่ได้เขาถามว่าอ่า舅父舅母估啊舅父ภาษากวางตุ้ง舅舅父อ่า บูบู
บูบูน้อย
เขาชอบลาบูบู
สูงเท่ากันแล้ว
表姐呢個嗯表姐。
ฮะ นั่งหน้า
นี่นั่งข้างหน้าเลย
นั่งหน้าผมว่านั่งหน้าพี่พี่พี่โอนนั่งหน้าไอ้นั่งหลังนั่งหลัง
如果落雨都唔都唔介意嘅，真係，如果可以揀就。
อยู่เขตไหนอ่ะ อ๋อ แม่งใกล้ๆโยนเหรียญเหรอ
Uh, I think someone naughty. Someone very naughty. About the people very naughty.
Where's the tons of
Uh, tons of people. Tons of people very naughty.
Huh?
มาดูปลาอย่างเดียวหรือพี่จะ
A small fish.
ใช่
ไม่เลยพี่เต่าเลย
นั่งตามลำพัง
คุณจับอุ้มดิ
ไม่ได้เลย
ไม่รู้เขาไม่เขียนเขาไม่เขียนเขาไม่เขียนบอกอ่ะ
บอกไม่แค่บอกว่าห้ามเขียน
เหรอไม่มี อ๋อ <laughs> ก็ไม่เขียนบอกนะ เหยียบเร็วๆ
ให้มา
ฮะ
ให้มามานั่งตัก
One, two, three. One, two, three.
สนุกกรอบ
ฮะ
อ๋อ
One two three จำได้เลย
ผมเคยมาสัมภาษณ์
มิจฉา
อ๋อเจอแบบโอเค ได้ดิได้ดิได้ดิ อ่ะ
ตรงเสือเขียวไอ้เสื้อเขียวเลย แล้วเรานั่งตรงตรงศาลาซ้ายมือ ตรงมาเลยครับ
นี่คือ หน้าคล้ายพี่เลย
พี่ พี่ชาย
เดิน
มาอีกเงียวดีครับ
ไม่เลยตรงมา มาฝนมานี่
สวัสดีครับผม
ครับ มาไม่มาเอาฝนมาด้วย
พี่สวัสดีค่ะ
นี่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 โตแล้ว
โอ้ โหโตเลยนะวันเนี้ยฮะ เอ๊ะ
好啊，
เอ๊ะแล้วความเคยอะไรนะ เหมือนแม่หรือว่าตอนเล็กเพื่อน
เนี่ยอยู่คนเดียวเหรอ
อยู่
除鞋啦，除鞋啊，除鞋啊。嗯。
เหมือนไม่เลยเห็น
ยังไงคะ
ว้ายเป็นฉากนี้
จำได้ไหม
เดี๋ยวรอบหน้ามาสาวสาวอย่างนี้โอ้
呢個呢個係你，哎呀，佢同阿鋥係
เหมือนแม่ตอนเล็กๆไง
唔係同輩啊？
ถ้าไรยาต้องเด็ก
อะไร
ไล่ญาติไล่ลำดับญาติ
อัน
表姐表姐都係。係啊。
ก็เป็นต้องเป็นพี่ดีเลยอันนี้เป็นหลานหลานผมใช่ไหมอันนี้เป็นหลานผมอ่ะ หลานผมนี่ก็เป็นพี่เลยเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ดี
กันนี่นี่อย่างเงี้ยมันเรียงกันอย่างเงี้ยนู่นก็
ไปตาย
ต้องเป็นพี่น้องก็
ถามว่านี่ไง
ไม่ใช่พูดถึงตัวเล็กอ่ะ
เออเอาหมวยน้อยกับ
เนี่ยเป็นพี่พี่น้อง
เหมือนเรานี่ไง
เป็นพี่เป็นน้อง
ลูกพี่ลูกน้องกัน มาแล้วนักเลงมาแล้วนักเลงมาแล้ว สวัสดีค่ะเฮีย
สวัสดีครับ
เฮ้ยเตะเข่าขึ้น
เนี่ยสวัสดีครับ เนี่ยนี่ครับ
อาซอทุกคนมาหายาไอ้นี่มาทำไม
เฮ้ยฟันหน้าไปไหนเนี่ย
ฟันหน้าไปไหนเนี่ยอาซอก็ยังเป็น
ไม่ได้ออกแดดเลยอะฮะขาวจอกเลยฮะขาวจ้วกเลย
โอ้โห
ไม่ออกแดดเหรอ
ไปปากจอ
邊個？佢？哦係
มี
喎
มีแต่ซ้อคนเดียวดำ
之前
ฮะแต่ออกแดดคนเดียวเลย ออกแดดคนเดียวเลย
เฮียใช้ซ่องออกแต่คนเดียวอย่างเงี้ย
真係喎。
โอ้ย
เหมือน
โอ้ย
แม่เหมือนแม่เขาตอน
เหมือน
ที่มากับไอ้เล็ก
อืม
เหมือนอะไรยี่วะ
ๆ
รองเท้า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 
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขาขึ้นมาเลยตั้งยี่ขาอันทางมาเออยังไงท้อง
ไกวไกวไกวหน่อยไกวหน่อย
แกว่งหน่อยแกว่งหน่อยแกว่งหน่อย
เก่งกว่าแป๊บเดียวเองตอนนั้นมันยัง
เห็นไหมยังวิ่งอยู่เลย
เดี๋ยว
แป๊บเดียว
เดี๋ยว
อ่ะตีน้อยอยู่
เดี๋ยวมาเจ็ดห้าโกงเลยเด้
我咧英國咧有個舅父
อ๋อได้เอ็ม
佢都有種粟米，佢影相俾我睇，我一睇就知道粟米。咁啊攞，我問佢，你知唔知點解我得我泰國屋企都種粟米㗎？跟住佢嗌我問佢哋啊點樣先可以種得靚啲、好食啲同甜啲？我幫我問。
啊，問啊
係啊，係啊係啊。
เชฟครับฟีนิกซ์เขาเมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วจะมีคำถามนะว่าฟีนิกซ์เขามีเพื่อนที่อังกฤษที่แล้วเขาเพื่อนเขาถ่ายรูปให้ดูว่านี่แล้วฟีนิกซ์เขาเลยดูออกว่าเป็นต้นข้าวโพดแต่ฟีนิกซ์เขาอยากรู้ว่าต้นข้าวโพดทำยังปลูกยังไงถึงจะได้สวยแบบนี้
น้องมันก็ปลูกไปปลูกพื้นดินที่นู่นเลยไงจะปลูกที่นู่นนั่นเลย
係咪喺嗰嗰邊種定點咧？ใช่ครับ
ก็ต้องเป็นดินดำดินอะไรอย่างเงี้ยนะที่เขาปลูกกันนะดินดำอ่ะ
เขาจะเอาไปปลูกกันเลย
มันต้องดูพื้นที่เขามันได้ว่าอากาศมันได้ว่าอากาศด้วย
睇你嘅土，即係泥土。คนหนึ่งครับแต่คุยกับแฟนเรียบร้อยแล้วครับเลิกกันแล้ว
นี่ว่านี่ว่าข้าวดำไหม
ไม่ดำ
ก่อนก่อนดำกว่านี้นะ
ใช้แรงงานซ้อเยอะเนี่ยซ้อทำอยู่คนเดียว
แสดงว่าอยู่บ้านแล้วซอขับรถ
ก่อนข้าวกว่านี้นะก่อน
ที่เอาไว้ปลูก
ก่อนข้าว
ถ้าเขาอยากจะปลูก
เนียนเลย
เพราะตอนนี้เขาอยู่อังกฤษเป็นบ้านเลยครับ
เราก็ไปซื้อไอ้นี่มันเป็นมันไม่ใช่นะไม่ใช่
ทาครีมปะเนี่ย
นะ
บำรุงเหรอทาครีม
ไม่ทาเถอะ
เขาอยากลองโอเคไทยไทย
ไม่ถ่ายรูปหมูเอาไว้
โอเคเราเจออ่ะหนึ่งสองสามเราเจอหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
บล็อกเดียวกันไหม
สองสามหนึ่งสองสามโอเค
เรามันหลุดธรรมชาติ
เอานิ้วเข้าไปโดนนะเย็บ
ใช่ไหมมันสวยนะ
น่ารัก
สะท้อนแสง
ไม่ทันท่านักเลงมากเลยท่าเจ้าแม่เลยนั่นเจ้าแม่เลยไม่ใช่
สะท้อนแสง
睇唔住咗啦。
ของหนูอ่ะใช้เหมือนกันใช่ไหม
นี่ยังไม่ทันเห็นเลยจะอธิบายยังไง
เนี่ยกำลังกำลังเพิ่มเพิ่ม
ก็ต้องก่อย
ให้กินร้อยต้มเลย
ต้องเป็นฉีไอหลินใช่ไหมไอ้
เพื่อนอีอ่ะ
ขึ้นมาก็อีอ่ะ
อ่า
นี่คนไทยอ่ะ
阿慶好似冇印象，但係
ครับครับมา
阿พี่เจี๊ยบ佢有印象，淨係記得有多個女人，同你媽咪同埋你三個人。
因為佢大我十四年，我如果我嗰時我得四
我要媽個是
係啊。
อะไรนี่อะไรนี่อะไรนี่
นี่ดีกว่า
你去媽咪
น้องถามมันคืออะไร
พี่บีอาซอเช็ดหน้าไหมครับ
There was a fly in the sky.
เลี้ยวขวาครับ
เลี้ยวขวา
จี พี เอส ว่าให้เลี้ยวขวา
ตรงไปเลย
นั่งคู่ ไม่พออีกคันนึงอ๋ออ๋ออ่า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 ครับหมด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 ไปไปไปเลยไปเลยไปพี่ไปเลยเดินไปเลย ออกทีหลัง บายบายไปเลย
ครับเป็นข่าวเลยครับ มีใครเข้าห้องน้ำไหม
เข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้ว บอกต้องต้องบอกเขาโอ้มาจนเบื่อแล้ว
ตายเลย
น้ำมัน ฟังเหมือนเครื่องคูต้าเลย
นี่เดินไปเดินไป
มันลิฟต์มันเป็นลิฟต์
ขนาดมองลิฟต์ลงลงลงเลี้ยว ไปทิ้งเอาเขา กระจกแตกเลยนะ กระจกแตก
เคยแตกเหรอ
จะไม่ได้จะเปิดเดี๋ยวหินล้วนใส่
มันร้อนเลยเลย
หินหล่น หินหล่นใช่
ทำอะไรพี่
ต้องไหลไปขึ้นไป
โค้ง ฟังต้องขึ้นหลังคา
ไม่เอาอ่ะ หนูตกก่อน
ถ่ายไหมจิมมี่
โอ้โหเสียงดีเสียงผีเด็กเด็ก
เย่าเลย
ไม่ต้องเขย่าแล้วหยิบเอาเลย
ต้องเช็คก่อนต้องเช็คก่อน
ไปพาพาสิ พาพี่ อ่ะพาพาน้องมาจุดนะ
อันอื่
ก็มี 慢慢啊。OK，叻啊！拜拜，拜拜，拜拜。
เอา เอาเลย เดินเดินเดิน
係咁樣㗎。
วันผ่านมาก่อน เราก็ไม่รู้เลยว่ามัน
รถมาเนี่ย
เรื่องวันมันก็เกิดจากการเปรียบเทียบ เห็นหรือยัง
ไอ้สิรอดไปแล้ว ตี
ตีได้นะ
ตีเปล่า
大力啲啊！
ท่านได้ยินเสียงผมพูดไหม อะไรทำให้ท่านได้ยินเสียงผมพูด เพราะมันมีความเที่ยง
เด็กชนเผ่าเด็กชนเผ่า เด็กชนเผ่า
ไป
กางเกงเหมือนด้วย
เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับการลักขโมยหรอก เพียงแค่เปรียบเทียบกับให้ทานกับขอทานสองอย่าง เอามาวาง
รู้จักถ่ายรูปถ่ายอะไรให้รูปเอง
โลกมีตำแหน่งให้เราเลือกสองตำแหน่ง
ถ่ายรูป
คือไปนั่งรอบนรถก่อนผมลืมดูเลขเลย จุดทูบไว้
เราก็เอาไปเชื้อราท่อท่อท่อดูด้วยแล้วก็ท่อด้วย
ใช้น้ำร้อนจากน้ำร้อนแล้วก็จะหยอด เหมือนโม่เลย
ชุดหนึ่งประมาณยี่สิบห้าบาทมันจะมีไซส์สั้นไซส์ยาว
โอเคเดี๋ยวต้องไป ไปที่ของต่อ ต้องไปอยู่ที่